เอามาดีกว่า อ่าดิตุ๊กตาหมี ว้าโอ้โหย อาจจะนอนเทคนอนเทคมันติดโซ่ เออ ตัดออกเอ้ย ตัดตัดตัดอะไรนะ ตัดตัวหมีอ่ะได้ตัวเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะหมีมันเป็นนุ่นไม่ใช่หรอไอ้อาจจะอย่าง ผมรู้ชะตากรรมตัวเองเดี๋ยวขอซ้อมก่อนหนีว่ะอ๋อหนีใช่นะโอเค เอ้ยตุ๊กตาหมีเอ้ยไม่ใช่อาจจะหวังว่าจะเจอคุณที่บ้านนะคุณพ่อแดด อ๋อโอ้โอ้ยโอ้โหสะดุด อาจจะเอานี้มา เอาไปแทนปะ <laughs> เป็นเสียงมือถือเฮ้ยโอ้โหตกใจหมดอาจจะ
ฉันได้เสียง กระแทกอย่างดังเลยอ่ะ มีอะไรเกิดขึ้นเหรอ คุณก็มาดูเองสิครับ โอ้
อาจจะ
หืมโอ้ฉากเป็นไป ย่า
อาจจะ
ดนตรีเสียงเงียบสนั่นละลอก
อาจจะ
ใช่ไหม วิโอลา แต่ ฉันอยากจะ เอ่อเล่น Hyper Dimension Neptunia มากกว่ายังเล่นไม่จบเลยยังไม่ถึงครึ่งเรื่องด้วยขอร้องล่ะปล่อยมันไปได้ไหม ไม่อยู่แล้วโว้ย โอ้ย อย่าหลอกล้อกันเลยอย่าหลอกล้อกันเลยอ้าวเฮ้ยแล้วกูจะกลับไงวะอ้าวเฮ้ย เมื่อกี้เห็นสิ่งผมเห็นไหม
อาจจะ